I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนหงส์ใจชื้นผลสแกนรอบที่สองนะครับยืนยันว่าโรเบโตเฟอร์มิโนไม่เป็นอะไรมาก และจะหายจากอาการบาดเจ็บในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ เชื่อได้ว่ามีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากนะครับกำลังลุ้นและภาวนาขออย่าให้โรเบโตเฟอร์มิโนกองหน้าทีมชาติบราซิลได้รับบาดเจ็บหนัก จนทำให้ต้องพักรักษาตัวยาวนานถึง สาม เดือนเต็ม ตามที่มีรายงานข่าวออกมาก่อนหน้านี้จากหลายสำนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ โดยล่าสุดนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะใจชื้นขึ้นมาบ้าง เมื่อผลสแกนครั้งที่สองมีผลออกมาเลยว่าโรเบโตเฟอร์มิโนไม่ได้รับบาดเจ็บมากมายตามที่คาดการเอาไว้ในตอนแรก และน่าจะหายจากอาการบาดเจ็บก็กลับมาลงสนามได้ทันก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดแรกที่จะเริ่มต้นขึ้น โดยตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโคระบุว่าในเวลานี้ได้มีการอัปเดตข้อมูลออกมาจากทางสโมสรลิเวอร์พูลโดยมีการยืนยันที่แน่นอนแล้วว่าโรเบโตเฟอร์มิโนได้รับอาการบาดเจ็บในครึ่งเวลาแรกในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเชลซี หนึ่งหนึ่ง นั่นมีผลออกมาเป็นที่น่าพอใจนะครับหลังจากที่การสแกนในครั้งแรกนั้นผลปรากฏว่าโรเบโตเฟอร์มิโนจะต้องรักษาอาการบาดเจ็บนานหลายเดือน เพราะตอนนั้นอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงของเขานั้นดูไม่ดีเลย แต่หลังจากที่ทางทีมแพทย์ได้ให้โรเบโตเฟอร์มิโนไปพักที่บ้านประมาณ สาม วัน เพื่อให้อาการบาดเจ็บนั้นคงที่ และให้มาสแกนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองนั้น ล่าสุดผลการสแกนก็ออกมาที่ปรากฏนะครับว่าโรเบโตเฟอร์มิโนไม่ได้มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงตามที่ตรวจพบในตอนแรก และตอนนี้กล้ามเนื้อโคนขาทางด้านหลังของเขานะฮะก็ดูดีขึ้นมากแล้ว แต่ยังมีการฉีกขาดของกล้ามเนื้ออยู่เล็กน้อย ซึ่งต้องใช้เวลารักษาโดยคาดการณ์กันว่าโรเบโตเฟอร์มิโนจะใช้เวลาในการรักษาตัวในครั้งนี้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เท่านั้นนะครับ และจากผลการวินิจฉัยของทีมแพทย์ก็ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนั้น ทางทีมแพทย์ก็ยืนว่าโรเบโตเฟอร์มิโนน่าจะกลับลงสนามให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งในช่วงปลายเดือนนี้ซึ่งนั่นอาจจะทำให้โรเบโตเฟอร์มิโนมีลุ้นลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองนะครับที่ลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนปอร์โตที่ประเทศโปรตุเกสในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ แต่ก็เชื่อได้ว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับอาจจะไม่เสี่ยงส่งเขาลงสนามในทันทีในเกมในนัดนี้ และที่ผ่านมาดิโก้โชต้าก็แสดงให้เห็นแล้วว่าตัวของเขานั้นสามารถเป็นที่พึ่งให้กับทีมได้ และบางครั้งก็อาจจะทำผลงานได้ดีกว่าโรเบโตเฟอร์มิโนอีกด้วย ถือได้ว่าอาการบาดเจ็บ สาม สัปดาห์ของโรเบโตเฟอร์มิโนนั้นนะครับในช่วงเวลานี้อาจจะไม่กระทบกับลิเวอร์พูลมากนัก เพราะตอนนี้คือช่วงเวลาพักเบรกให้กับทีมชาติที่จะทำการแข่งขันกันประมาณ สอง สัปดาห์ แต่ถึงอย่างนั้นครับก็จะทำให้โรเบโตเฟอร์มิโนพลาดเกมการแข่งขันของลิเวอร์พูลในรายการต่างๆถึง ห้า เกมด้วยกัน นั่นก็คือเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่พบกับลีดยูไนเต็ด คริสตัลพาเลซและแบรนท์ฟอร์ด โดยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะพบกับเอซีมิลานและเกมลีกคัพที่จะออกไปเยือนนอริชซิตี้แต่ที่นั้นนะครับก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของลิเวอร์พูลอีกครั้งที่โปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดนั้นของลิเวอร์พูลนะครับไม่ต้องพบกับทีมยักษ์ใหญ่ในลีกหรือในยุโรปที่สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้พวกเขาพบกับความพ่ายแพ้แต่ถ้าหากไม่มีผู้เล่นทีมชุดใหญ่ลงสนามแบบ full team และเชื่อได้ว่าการขาดโรเบโต เฟอร์มิโนไปเพียงแค่สามสัปดาห์นั้นจะไม่ส่งผลกระทบอะไรที่รุนแรงกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ทันโซลาโนเปิดเผยถูกหงทาบเอาวันสุดท้ายของตลาด โนเบโต โซราโนนะครับอดีตปีกชื่อดังชาวเปรูเปิดเผยว่าเขาถูกหงแดงลิเวอร์พูลทาบทามให้ย้ายไปร่วมทีมในวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะซึ่งมันก็ไม่ทันการแล้วเพราะในเวลานั้นเขาได้รับปากกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้า ในตอนที่ราฟาเอล เบนิเตสคุมทัพหงแดงลิเวอร์พูลอยู่นั้นเขาเคยพยายามดึงตัวโรเบโต โซลาโนมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงที่ดาวเตะเปรูนะครับกำลังที่จะย้ายออกจากแอสตันวิลล่ามาสู่นิวคาสเซิลทีมเก่าของเขาเป็นรอบที่สองอย่างไรก็ตามความพยายามของราฟาเอล เบนิเตสไม่ประสบผลสำเร็จเพราะสุดท้ายโซโลโนก็ยังมุ่งหน้ากลับไปเซ็นสัญญากับทีมสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ดีโดยเจ้าตัวบอกว่าเสียดายเพราะณตอนนั้นรับปากกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปแล้วถ้าลิเวอร์พูลติดต่อมาเร็วกว่านั้นบางทีผลที่ตามมาอาจจะแตกต่าง ไม่มีใครสามารถเห็นอนาคตล่วงหน้าไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมเองก็ปล่อยไปตามความรู้สึกซึ่งทำให้ผมได้ย้ายกลับไปสู่นิวคาสเซิลอีกครั้งในเวลานั้น เพราะผมรักสโมสรและแฟนบอลที่นั่นมากๆโซโลโนซึ่งเป็นอดีตสตาร์ดังของพรีเมียร์ลีกในยุค สองพัน กล่าว ผมเคยรับโทรศัพท์จากเอเย่นต์ของราฟาเอล เบนิเตสตอนนั้นที่ผมได้รับปากกับนิวคาสเซิลไปแล้วผมมีความสุขกับการได้กลับไปที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกครั้งกับโอกาสที่ลิเวอร์พูลมันเป็นวันที่ค่อนข้างบ้าเลยทีเดียวถ้าลิเวอร์พูลคุยกับผมก่อนหน้านั้น สองถึงสาม วันหรือสัปดาห์ก่อนหน้านั้นบางทีผมอาจจะคิดเกี่ยวกับการย้ายไปที่นั่นแต่เมื่อมันมาเกิดขึ้นในวันเดียวกันก็คือวัน deadline ผมไม่แน่ใจแล้วล่ะครับว่าจะเลือกไปลิเวอร์พูล เคนดาวรุ่งหงแดงถูกปล่อยยืมจากบาร์นสลีย์สู่ออกฟอร์ด เฮอร์บี้เคนนะครับอดีตกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลย้ายจากบาร์นสลีย์ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพลงไปเล่นให้กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมในลีกวันด้วยสัญญายืมตัวยาวทั้งฤดูกาล เคนในวัย ยี่สิบสอง ปีซึ่งย้ายจากลิเวอร์พูลอยู่กับบาร์นสลีย์ด้วยค่าตัว หนึ่งจุดสองห้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ก่อนและได้ลงเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพไป ยี่สิบสี่ นัดด้วยกันอย่างไรก็ตามเคนที่ออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ไปแล้ว หก นัดถูกบาร์นสลีย์ปล่อยตัวให้กับออกฟอร์ดใช้งานแทน จอร์แดนเฮนเดอร์สันเปรียบเทียบความแข็งแกร่งระหว่างลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันกับปีที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมของลิเวอร์พูลยืนยันหนักแน่นว่าทัพหงส์แดงในชุดปัจจุบันเติบโตและแข็งแกร่งกว่าเมื่อ สาม ปีก่อนตอนคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว ผมกล้าบอกเล่นกันว่าลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันเปลี่ยนไปจากทีมเมื่อ สาม ฤดูกาลก่อนตอนเราคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปมากพอสมควรเฮนโดกล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสร หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยเพราะ สิบเอ็ด ตัวจริงก็เหมือนเดิมไปแล้ว เก้าถึงสิบ ตำแหน่งแต่นั่นก็ไม่ใช่ความหมายของผมเพราะพวกเราเติบโตผ่านช่วงเวลาที่ดีและแย่ร่วมกันมามากมายฉะนั้นประสบการณ์ต่างๆจะช่วยให้คุณเติบโตขึ้นนะครับในฐานะนักฟุตบอลอาชีพอย่างแน่นอนย้อนกลับไปในตอนนั้นนักเตะภายในทีมหลายๆคนยังคงไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรมากนักแต่ตอนนี้พวกเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมีความคิดความอ่านที่ยอดเยี่ยมขึ้นมีความเป็นผู้นำมากขึ้นทั้งในห้องแต่งตัวและสนามแข่งซึ่งตัวผมเองก็ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อก่อนมีแค่หนึ่งถึงสองคนที่กล้าออกมาออกความคิดเห็นอย่างมั่นใจในห้องแต่งตัวแต่เดี๋ยวนี้พวกเราพูดคุยกันและเปลี่ยนมุมมองกันเสียงดังตลอดเวลาเพื่อหาวิธีการต่อสู้กับคู่แข่งที่รออยู่ข้างหน้าในทุกๆแมตช์ นี่คือการเติบโตและพัฒนาขึ้นอย่างน่าชื่นชมในฐานะผู้ใหญ่และนักฟุตบอลอาชีพซึ่งมันก็คือสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จแต่คนนอกที่ดูเกมผ่านการแข่งขันอย่างเดียวมันจะไม่มีวันรู้เลย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ
Lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories.